เเราาต้อ่สบายดีสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้องมือกี้เข้าวด้วยกันพี่น้องเอฟซีนาตีพี่น้องทั้งหลายอยู่ไก่อยู่ไก่นอกพ่อแม่พี่น้องเนาะมามาเดือนสองเปนที่เซาห์ปีสองพันเซาห์เด้อพ่อแม่พี่น้องเด้อแกงน้ำไม้พ่อแม่พี่น้องก้อยซีดต้มลูกซีด ติดขัดหน่อยหนึ่งเด้อพ่อแม่พี่น้องสองมือสามมือบริไทยคลิปมันนะทายกับบริไทยดนนวันนี้คือบรไดทาย,ทยวันนึ่งอื<ล>งอบรไดลงวนันค่าเวียกพ่อแม่พี่น้องอ,อืมเรีนเรีนมาเรื่อ,องคำเดี๋ยวไ่ได้คิคบไ่ได้ไ่คิดอื้ เข้าคือเป็นอะไรทุกทวดนพ่อแม่เป็นน้องมีอะบ่มาเข้าเย็นมีบ่มบ่มบ่มมาเข้าฮ้อนสบายดีสบายดีพี่น้องมาได้กินข้าวน้ำกันพี่น้องแซ่บๆขอโทษพี่น้องมาว่าเนี้ยไม่ได้ลงคลิปเพราะว่าไปจนหน้าคั่มนะไม่มีเวลาไม่ไดมาคั่มด้วยกัน <c oughs> คำว่าวันนี่จนโมมีแช่งตะเวน,วเนั่นะไรคำอีดีเมื่อวานนี่นะไปหันไปนี่แดนหันแดนนี่เบียดร้ายๆเมื่อว,วานนี้พี่น้องมามาพี่น้องกินน้ำกระก้อยเนื้อแกงโนม่ำในก้อยเนื้อก็ได้เ <c oughs> ข่าแต่มันมันเข่าเข่าใหม่ผมแบบไปมองของสุดวั จะกินข <Tr> ้องดีเลยไม่หอมตุกดว่าตุกดน้องพี่น้องมาๆกินน้ำตาลพี่น้องแซ่บมาไปคุณไปพี่จะเมื่อยเบื่อลงเนาะ เมื่ออากกพักกาอาานกินเขาก็บรกินนอนเขานกกินเขาจี่ซองเปียงกันกินแมวใส่กันพากันนอนบร์กินทว่านช่ไหมกินเขาจีเขาจี้เลยเนี แดดแดดได้พ่อแม่พี่น้องมแดดต้องมานน่อยเลยเบสชโนดอวเนาะสงสัยยันยังอยู่พี่น้องจะไปลบอันนั้นลบเงินสองขวเดับประจักก็ใช้ผู้ฝ่ายใหม่เด้อพี่น้องเด้อแตล่ข้าวใช้ผู้ฝ่ายใหม่ ติดตามเนอพี่น้องเ้อติดตามกันแน่คอณครูพี่น้องบ,ออบ้านเมือง fg วัชรคูชุกคนอติดตามเนอพี่น้องเ้อเพราะว่าไทายเปลี่ยนโปรไฟล์ใหม่แต่บบอก แม่นก <t> ็ด <organizational> uh ูกรอรือว่าหมักได้จะของเลยกินผักกระดับงานแดงออกมาห่วนตรไหนก่นเนาะ มวลนกษจิบริปูละเดียวปีนขนาดแพงบูกเรื่อเดียวพอขนาดชองคนพวกมี้เะียจะเป็นได้ด่อยนะพี่น้องการกงจิตแพงขนาดมวน มันเผือเนาะตัวหลอกไปซื้อการ์ดขายส่งเข้าแพงพูกซื้อตอกอะแพงขายที่คือว่ากำไรเลยมันยังนกปอกเลยลูคือโทแมาว่ะ น,นี่ว่ช่วยตำกันว่าลูกโตมาก่อยคุ้มก่อยคุ้มก้อนญหตู่กศิ ออเลี้ยงกับจอยจัดบุโทรมาส่งเพชรส่งไลน์ไปให้แล้วกันที่ต่อมาเลยเหหมอเนยคนบ้านเดียวกันกัน <laughs> มากินเก่าหมอยล้วกันพี่น้อง <c ười> คือกล้วยมากงึงนเอาไปไกินตามยีงยมิโซะกล้วยจะได้คายดีขนาดเนาะมาตัเบิดเบิ้อาหารเนี่ยอาหารเสา่ยอาหารเสีส่ของคนทำงานยนี่มิโซะกินแต่กลวย อาหารเฉาะกินก๋วยนึ่งนึงกะแดอะแล้วแล่นในชิมหาหนาทีนึงมันจะมีเวลาหรือไงยังทำงานนี่โอ้ยสู่เป็นสู่พ่อแม่พี่น้องคือแรงกระท่อมโอ้โหนั่งทุกมงหาเงินหาคั่มเนี่ยลำบากเด้อพ่อแม่พี่น้องเพื่อจะได้เงินมากีบหนึ่งบาทหนึ่งพ่อแม่หงายเลยพ่อแม่พี่น้อง

เข่ามากเลยสบายคือขันห้อยนะทำงานสองผู้เมียนทั้งงายุเศร้าปลายปีทำงานจุดแก่จนเท่าเพราะได้ไปทั้งหลา อยากไปเวที่เซนรือบ้านอพักเวทีเซนคนละจิ้งเงินเท่าซะก่อนน้องคิดไปหาริทหาเที่ยวเกี่ยวแล้ว,ดวเดีด๋ยวไปยิงแลไวกัไปประเา่าให้ยังไง ท้องก็ไม่ได้ฉันนะดิเที่ยวเที่ยวอะไรนะ่ะเวลาบันนันได้ไปตอนนั้นนะอะไรจริงเฮ็ดแกงหอนบุรีพม์ไปนระบวกกัา,าเขาอา,านมอาน,น,นมีเวลาส่นาอนหาโอกาสใส่อยู่ ไม่ช่วย,าายหรอกไข่กนะ่อนไข่ชุกแล้วไข่ตู้เย็นไห้ <c oughs> หมักเตาไข่กันึล้หมักแข่งกระดูกได้ขน้นอยก็รูอแซ็ต้มไข่ไปกินการ์่ออื่นกับเนื้อมะเขือ คนณป็นปานเที่ยวงาน <c oughs> คนลุมเข้างานบัตรเข้าบัตรออกกับปานเที่ยวงานพ่อแม่ไปเนาะเที่ยวงาน,น,งานใช้การเงินดูเนี่ยไม่ได้ยังงอย่างคนมัน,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 นมเนต็มรายโขดคนตั้งสอนสามพันเสียบหนึ่งนะรวมทั้งเสียบสองบอกว่าแล้วตลอดสักสี่สัปโมงพ่อแม่ไปเนาะ ทีนี้บริเ้เขาง่ายง่ายง่ายนะผู้เลา้ยเชียเขาจะไม่ค้นอยู่ในหันเอาเขาจากไหนเวลาดึงยังเขาคันบุษย์ใส่ซื้อใส่ยังใหม่บริเวเขาเขาบริเเขาบดกระดูกมันน่าทานมาจะบอมีแพลเอาเขาบ่อบาจั ไม่ีผู้ใดเหรอเฮ้ยพี่เราอแต่มาดูเขาเขาทำงานอยู่นั่นเขาละเขาก็ว่อยากเขาทําอย่าพิดเขาแล้วไม่อยาก อไ <แก S 1> ด้ไม่นานเขานก็กมีงานขาขงเขาละงานกขสบายนะลูกเตานีพี่น้องเขาไม่ไไม่ซื้อผู้หูเขตอนไม่ซื้อเพียบพ่อลยป่าแล้วดูสองคนได้ยังเอาแต่คกเดียวเาูจืด <c oughs> <c oughs> น้องชายทำแบบบังน,นได้ใส่กูเอามันม่ใส่ไปแล้ว โอ้ยลงเงาป่ะดื่ม <c oughs> จืดเจีย <c oughs> จะเอาใบเดียวขเขาใ่้ชาเจียช้อไนไว้อันคนจะซื้อซื้อแค่ซื้อมันมัเดิมมัซื้อโอ้ยกินอิดด่กับก็ได้บ,บอกก็จะเอาหายุคเมื่อวานนึงนะพักผ่อ,อนแล้วเดี๋ยวมันเบิดจ้ะก็เปิดเป็นเครองเป็นอันกฎหมายเปลี่ยนใหม่เลยเลย มองเห็นโรงงานเขาเลยโอ้ยเจ็บหัวมือเลยพ่อแม่เปนะ็น้องปั่นคีงัมันแัดแตกบัดหันนอกบดเป็นกเสียดมึงพ่อแม่เปนะ็น้องที่เข้ากับบุษแที่เข้ากัลูกตัวม,มันแตกลูกโอเดอร์มาให้หกสิบเก้าดอนแพงนะว่ามันถือ dạng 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 rồi dạng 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 นี่ดีโอเมกา้มา,ก,ากินให,ห้แม่จ้าหาาัอยากกินนี่นน <c oughs> บางคนกินกันยังคึกบางคนก,กินโอทึกไปก็ไม่เนาะนี่ยาโอเวกา้อกาอ,าอาันนี้นะโอเวก้าเนี่ยโอเวก้าที่เนี่ยนี่นี่ออยพีชเนี่ยนะ ซื้อม่ม <บน S 1> เลบ,นบนรุ่งเาเนาะพ่อแม่กินเเอาไปกินบะชึกเากินมันก็เอากินเนต้องกินมนบะช้แจหันเกกน่ใจสั้นบ่โอเวก้าตุยฟิสลอยปลายเม็ดลอยแปดเม็ดกินบำรุงเพราะว่าน่ยมันกวยมาบุกาแก้ขาวบบนนย ก๋วชุกเขียวอ้าแต่ข้าวกินละมันไ่ว่าเท่าแกมามัเก่งกินกับของหวานนะที่ไดนมันเบิดเดินไม่ได้เบิร์ดกินหมดเบิร์ดเบิร์ดแว่นตาเนี่ยใช้แว่นตาอ่านบ่เห็นเลยพี่น้อง ตายกับไปบานเก่าเว้ยล่ะตาบอดบนทั้งสองนู้องสันเจ้าห่าที่เช้าสองันเจ้าห่าเดียนไหนเนือเรียนสี่ปุ๊บแอปเปิลกินได้เดียนสามเดียนสี่เดียนสี่อ่ะป้าแบบนี้เลยแต่มันดงเอาไว้ในไรบุบบุ๊กนุเอาอยู่ดีมีแห้งพี่น้อง โชคดีมากนะพี่น้องเด้ออยู่ดีมีเฮมันจะขู่จุคนเอารับปันดีเน, <Bye. S 2> okay, นาะบายโอเคเด้อยัตตพี่น้องบ๊ายบาย